สำบายดีพี่น้อง
ถนนต้นตาล
ใกล้ฮอดแล้ว
ต้นตาลพี่น้องถนนสวยงาม มันโคกจาน นี่เขาเอิ้นหยังก็ถนน โคกจานดาบดาบวิชัย
ใส่หมากตาลหมดไปหมากตาล
มีตะไบละกองอยู่นี่ เจ้าเก็บไปหมดแล้ว เจ้า มาตกมาแต่ง
หมากมันยังบ่ บ่ค่อย
มันน่าจะมันน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ
บ่ค่อยได้กินทางนี้
ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลโคกจาน ทางเกิดเติดเลยพี่น้อง อาตาดงามเขาปลูกหมด โซนทั้งนี้เนาะขึ้นไปทั้ง อุทุมพรยาวออกไปทั้งปังกู ปังกูแล้วก็อำเภอ อิหยังก่อน เขาปลูกไว้ปลูกยาวน้ำถนนหนทางไปสิล่ะ ถนนต้นตาล มันก็ปลูกได้ครับเนี่ยเด้อเนาะเราไปเอาเบี้ยมาแต่ใส่ไปเอาพันธุ์มาแต่ใส่ เราเวลาไหนมาปลูกมาลงสัน ว่าเกิดเป็นถนนต้นตาลเลย เต็มหมองผักเศร้า สวยงามร่มรื่น ร่มรื่น ใช่ บ่ได้ใส่ จี พี เอส ได้มื้อนี้ มาปีละสองเที่ยสามเที่ยเนาะสามเที่ยวเมียบ้าน โรงสามัคคี เดี๋ยวขึ้นมายังเมีย คือว่าอาจลาดอาลาดไปเลย พี่น้องเล่นสงกรานต์ไปครับ
อืม
แล้วบ้านโคกจาน
คือบ่เห็นคนเล่นสงกรานต์
ท่านในหอดมือ
มันมาซัมเมอร์แล้วมื้อนี้วันที่เท่าใด
อื่น มีสิบสอง
โอ้ยเขาก็เล่นไปแต่สิบสองสิบเอ็ดสิบสองไปแล้วแต่เก่า
ก็จะไปเล่นเอาแขนแขนมือวันที่สิบสาม
อืม แต่เก่ามันก็แปะแล้วล่ะเดะฮอดสิบห้า
อืม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไป
เอาเอาเอาลูกหัวกุดไงบ่เนี่ย
เอาแม่นหยังลงหัวกุด เอาเอา
เอา
พัดมอไซค์ซะเนาะ เล่นไปแต่สิบพู้น
เธอเมียแล้วมาหอดพี่เลยไหม ขี่เดี๋ยวขี่รถ เทศบาลโคกจาน เปลี่ยน
เขาจะจกอิหยังทาง
ยกเป็นแหล่งท่องเที่ยว ยังเย็ดพัฒนาคักแน่เนาะโอ้ยยาวไปฮอดสิเป็นหนองไปหมดเลย
เอ๊ะจกหนอง
อืม หนองเป็นบ่อไปหมด ตามชุมชนปากหวาน ซื้อป้ายเขาเจ้า
เจ้าบ่ขายบักตาลเด้อจ้ะมีตาลขายติ
บักตาลยังสิมีสุยามแต่เธอ
โอ้ยมันก็มียามเหลือสงกรานต์นี่ล่ะเฒ่า
ผลหมากรากไม้ เออยามนั้นกันแม่เนาะ นี่ห้องก็เจิมตัวนี่ ห้องเขา ผูกไฟผูกแขนให้ตัวนี้
เอ้า
มีร้านค้าร้านขายขึ้นยาวมาหอดพี่เถอะ สุเทียเขาเจ้าคือตะออมแต่สังกะสีแต่สิมันจัดงานฟรีเดี๋ยวนั้นนี่ คือบ่เห็นสังกะสีมา มีตลาดค้า
ค้าขึ้นหลายแต่เนาะ
อืมตลาดคือหลาย
แต่ก็ร้านค้าก็อยู่ฝั่งทางพู้น
อ๋อคือสิเข้าได้เหรอเนี่ยเจ้าคือจังขวางทางข่อยไว้บัดนี้ มันกินเหลี่ยมออกมาตอนนี้พอข่อย อืม คือบ่จงไว้แต่หมู่ข่อยเลี้ยวรถจักหน่อยแหน่ สิเลี้ยวจั่งใด
เลี้ยวไปโลดพ่อใหญ่
ทำท่าเบียดเบียดแล้วเนาะ
อืมไผบ่หลบก็สะ
อืม เจ้าออกไปก็บ่แล้วดอกคันใหม่มาอีกสิคือเก่า ก็สั่งหาเว้าเจ้าก็สั่งหาว่าเนาะ
ที่บ่ทันได้มาฮอดจักคันเบิด เอารถบัสฮอด ฮอดหมดไป คือจอด เจ้าคือจอดอยู่คนละหม้องละบ่อน
จอดตำแหน่งเก่าของตัวนั้นบ่
<laughs>
บ่ถือกัน ไปจอดไปเฮา
ไว้แม่นเขาห่มนี่ล่ะ
หือ ของเก่าเฮานี่ติ
อืม นี่เด้
หือ บ่รอบกวนตีนอยู่นี่เด้
แม่นแต่ว่าเราก็เข้าห่มจักคราวก่อน ซ้ำเวทีมา
อ๋อ
รถพญโกดับไป
เอาซ้ำละ ซ้ำละมันสิได้ยับอยู่แล้วก็จอดแม่นเป็นทางการแล้วดอก
นี่แหละแต่เก่าเราก็จอดจั่งซี้เดะล่ะ
อืม
รอบก่อน จอดไสเท่านั้นล่ะ
มันสิจอดพี่
บ่ใกล้ห้องน้ำโพด เหม็นเด้ มันไงรถนั่นเขาจอดจอดซะเขาจอดซะรถส่วนตัวซะ รถบัสเขาเจ้าคือบ่ พ่อใหญ่โก้คือบ่หยับไปหาหมู่ซั้นน่ะ มาจอดแอบนี่ก็ได้คันรถพ่อใหญ่โก้นี่รถบัสคือบ่สามัคคีกันนั่นแหละ
อืมมันบ่ได้มานำกันติ
ยังว่า รถบัสคือบ่แล่นไปจอดนำกันซั้นน่ะ ไอ้รถอั่นลังรถหยังเขาจอดนี่ ต่อกันไปนี่ อีโก้เลาคือบ่แล่นไปหาหมู่ เออน่ะเห็นบ่แม่ใหญ่ไมเลายังบอกถูกอยู่น่ะ
อืม
รถ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง